ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพุทธเจ้า พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่สอง ในนามของข้าราชการกองทัพภาคที่สองและครอบครัว มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงออก ถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างประจักษ์แจ้งว่า ตลอดระยะเวลาอันยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ โดยมิทรงย่อท้อต่อความเหนื่อยยาก ทรงรัก และเอื้ออาทร ต่อราษฎรประดุจมารดาที่รักและห่วงใยบุตร และได้ทรงพระราชดำริโครงการต่างๆ ครอบคลุมทั่วทุกด้าน ทั้งการส่งเสริมด้านการศึกษา การประกอบอาชีพ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงาม ให้ดำรงอยู่เป็นเอกลักษณ์ และเป็นมรดกล้ำค่าของชาติ ส่งผลให้ประเทศชาติและสังคมไทย มีความเจริญมั่นคงก้าวหน้า ตราบจนถึงปัจจุบัน ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช ตลอดทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ แข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิภัยทั้งปวง ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญ ร่มเกล้าของปวงข้าพุทธเจ้า และเหล่าพระสงฆ์นิกร ตราบกาลลินันเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ